พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dinoblade นี่คือเกมแนวแอคชั่นสไตล์ Dark Souls นะครับ แต่ว่าเป็นไดโนเสาร์คาบดาบต่อสู้กัน ซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเห็นใน Facebook กันมาบ้างเนาะหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาก็ส่วนตัวคิดว่าเล่นไม่ได้ยากจนเกินไปนักนะครับ จับจังหวะการโจมตีของไดโนเสาร์ได้มันก็จะผ่านไปได้ง่ายเลย และนอกจากนี้ยังมีระบบการอัปเกรด status รวมไปถึง skill ใหม่ๆที่ได้จากการปราบบอสด้วยนะครับ ส่วนคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นตัวเกมเวอร์ชัน demo นะครับท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดมาลองกันเล่นได้เลยผ่านระบบ Steam นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะมีบั๊กเบิร์กหรือว่ากราฟิกอะไรเนี่ยมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะก็ขอให้เข้าใจตรงกันกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมลองเล่นของจริงให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับผมเกมนี้จะมีพวกกี้กี้ด้วยนะครับคือไม่ได้มีแค่พวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่เท่านั้นนะครับจัดการแล้วก็จะได้รับพวก EXP มาด้วยนะครับผมแล้วก็การโจมตีมีหลากหลายนะมีทั้งโจมตีเบาโจมตีหนักก็มีนะฮะแล้วก็มีการชาร์จโจมตีด้วยนี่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 เป็นไง ชาร์จดังกิ้งแล้วก็โจมตีได้นะครับแต่ว่ามันเปลืองพลังงานครับดูด้านซ้ายล่างได้หลอดสีขาวคือพลังงานนะครับส่วนวิ่งกลิ้งกระโดดอะไรก็มีครับ parry ก็มีครับตามสไตล์ Dark Souls เลยครับผมมาไอตัวนี้ดูเหมือนจะเก่งนิดนึงครับ ลองดูดิ parry หน่อย ฟาดเข้าให้ฟาดเข้าให้เป็นไงล่ะเรียบร้อย แล้วก็ด้านหน้าครับมันเป็นคล้ายๆกับหินที่มีออร่าแดงๆอยู่เห็นไหมอันนี้เป็นจุด checkpoint นั่นเองครับก็เข้ามาแล้วสำรวจได้เลยเขาก็จะมีการเติมพลังงานให้อะไรให้นะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะ teleport มาลงก็ได้นะเขาบอกว่าให้กดปุ่ม T ค้างเอาไว้แป๊บหนึ่งครับตัวละครของเราก็จะ warp กลับมาที่จุด save ตรงนี้ได้นะครับผมโอเคอ่ะเราลุยกันต่อดีกว่าครับมีตัวใหญ่ๆมาหรือยังเอ่ย ยังไม่มีนะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับค่อนข้างวังเวงอ้าวเก็บก่อนอันนี้เป็น EXP ครับ ได้จากการต่อสู้แล้วก็ได้จากการสำรวจนี่แหละ อันนี้มาถึงน้ำตกแล้วครับ มีตัวอะไรอยู่แถวนี้บ้างไหมเนี่ย น่าจะมีบอสอยู่ด้านหลังนี่แหละ ยังครับนี่เป็นพวกกี้กี้ครับผมมาอุ้ยอยู่กันหลายตัวด้วยนี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึง ระวังมันลุมไอ้พวกนี้อันตรายสุดๆนี่ไง เรียบร้อย ตัวยังตัวแล้วเนาะ ไป ด้านขวาเงียบกิ๊บไม่มีครับด้านซ้าย มีอีกตัวหนึ่งมา เลย โอ้โหผมกำลังจะ parry แต่ว่าเห็นมันยืนนิ่งนานไปหน่อยไงผมก็เลยเข้าไปบวกเลยดีกว่า นี่แน่เรียบร้อยโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยนะดูด้านซ้ายล่างดิฮิวก่อนฮิวก่อน เลข3คือฮิวนะฮะเราสามารถเก็บของฮิวไว้ได้แค่3ชิ้นเท่านั้นนะครับอ้าวอันนี้เขาสอนเรื่องของการชาร์จโจมตีครับไม่เป็นไรผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ดูเหมือนว่าผมจะเดินมาเจอบอสนะครับผมมีหลอดเลือดขึ้นบนหัวด้วย เฮ้ยผมตีมันชะงักนี่ parry ครับผมเป็นไง parry parry ต้องดูพฤติกรรมมันด้วยครับ โอเคถ้าเกิดเราฟันได้4ทีครั้งที่5เราจะกระโดดขึ้นไปทุบนะครับ Parry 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 เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเป็นกรรม ผมกดโจมตีไม่ทัน ไอ้นี่มันตี3ทีเป็นหลักใช่ไหมงั้นผมก็เข้าเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากพลังงานจะหมดรอแป๊บนึง เออ parry รัวๆ parry รัวๆ มาเลยมาเหมือนพลังงานมันหมดเหมือนกันผมเข้าเลยแล้วกันเฮ้ย parry parry โอเคอุ้ยเดี๋ยวมันสวน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใจเย็นใจเย็น เออ นี่แน่นี่แน่เป็นไงเป็นไง เอ้ยจะ นี่แน่นี่แน่ เอ้ย โอ้โหไอ้นี่ ตีหนักบ้างนี่ ปกติผมชอบตีเบาเพราะว่ามันคล่องตัวกว่าตีหนักนี่แรงมากเลยนะเนี่ย คือแบบแรงแบบแรงจริงๆอ่ะ โอเคเรียบร้อยยัง นี่แน่มันต้อง finish ด้วยนะครับ เอาอาวุธของมันสับไปที่มันได้เลยนะฮะและตอนนี้เราสามารถอัปเกรด skill ได้แล้วนะครับเนื่องจากปราบบอสได้แล้ว skill แรกที่ผมจะเรียนเลยคือท่านี้ครับเท่ดีครับผมมันจะชาร์จแป๊บนึงแล้วก็ฟันปุ๊บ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 แบบนี้เลยซึ่งจังหวะนี้เราเป็นอมตะด้วยนะครับมันก็เรียนไปเลยกันละกันและดูเหมือนว่าผมจะมาเจอบอสใหญ่นะครับมี CG เป็นของตัวเองด้วยแล้วไม่มีอาวุธเป็นของตัวเองด้วยนะคาบไดโนเสาร์มาเฉยเลยครับอ่ะมาลองสู้กันดูหน่อยว่าเป็นยังไง มาเลยเพ่เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมาถึงมันกระโดดทับก่อนเลยครับ ซึ่งท่านี้กันยากครับผมไม่เนี่ยไม่เนี่ยจะบอกว่ากันไม่ได้เลยดีกว่าถ้าขึ้นสีส้มๆเฮ้ยโอ้โหเร็วมากกิ้งไม่ทัน โอ้โหหลบไม่ทันอีกครับกดไม่ไปเหมือนกับตอนนี้มันเหวี่ยงใส่เราอะตัวเราจะชะงักไปแป๊บหนึ่งต้องกดโอยำๆครับกดทีเดียวไม่ติดหรือจอยผมจะพังก็ไม่รู้เหยียบโอเคกันได้อยู่เฮ้ยหางลบโอ้โหจะตายแล้วเนี่ยปั๊มยาดิ โอ้โหโหดโหดอุ้ยโอ้โหเกือบสวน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  กระโดดฟาดได้แล้วมาเด้ ฟาดต่อเฮ้ย ลบ เฮ้ยมันควง โอ้โห โอ้โหหลบอย่างยาก ปั๊มยาปั๊มยา เลือดมันลดไปนิดเดียวเองผมปั๊ม2ทีแล้วเนี่ย โอเค เข้าไปเข้าไป มาเด้มาเด้พลังงานเหลือครึ่งหลอดต้องระวัง ลบ ควงต่ออุ้ย ไอ้นี่ควงนี้หลบยากมากอ้าว เดี๋ยวนะ มีเฟส2อุ้ย อันเบอร์เริ่มเอ้ยเอ้ยอะไรวะ อุ้ยแต่เลือดไม่ลดเหมือนจะเป็นบังคับโดนครับท่านี้ เปิดก่อนได้ปูดเอ้ยมันย่ำอีกแล้วเปิดก่อนเปิดก่อน มันถอยไว้นี่ ยังไงเพ่ เอาดิ หาง โอ้โหท่านี้หลบยากมาก นะ เอาอีกแล้ว โอ้โห ต่อ เออ เอาเด้เอาเด้ หางมาอีกแล้วอุ้ย ท่านี้ผมหลบไม่ได้เลยว่ะ สู้เขาสู้เขา เออ เอาเด้อุ้ย เกือบ เข้าอุ้ยเดี๋ยวพลังงานจะหมดผมว่าใช้ skill บ้างดีกว่ามา โดนป่ะน่ะ ตั้ม โดนอยู่โดนอยู่ ซ้ำ เออ นี่แน่สวนเกจมันเต็มแล้วเดี๋ยวผม slow ให้ดูคือเราโจมตีไปเรื่อยๆหรือว่า parry การโจมตีศัตรูได้ครับมันจะมีเกจสีขาวๆอยู่ด้านบนเห็นไหมถ้ามันกลายเป็นสีส้มเมื่อไหร่เราก็จะ counter attack ได้ครับ โอเคมาลุยกันต่อลุยกันต่อเลือดผมเหลือครึ่งหลอดด้วยกลัวกลัว ลุยเลยไป นี่แน่อุ้ย หลบเยี่ยม เออ โดดทับไปดี อุ้ยโอ้โหท่านี้ ยังไงครับพี่ ยังไงครับพี่ วิ่งใส่เลยกันมา เฮ้ยเอาอีกแล้วมันถอยมันถอย เฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยครับ เออเอาคืนเออ เอาดีกัน ลบ จัดไปอีกดอกหนึ่งอีกคอมโบหนึ่งเออ ทับเหรอทับเหรอเหยียบเหยียบเหยียบไม่ใช่ทับเหยียบ เฮ้ย โอ้ชุบโอเค เฮ้ย skill ดิ เออเอาว่ะเอาว่ะเลือดเหลือพอๆกันสูสีสูสี สูสีแต่พลังงานผมจะหมดผมรอก่อนรอพลังงานก่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้นี่ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเออ ทับไปดิอีก หางอุ้ยท่านี้อีกแล้วผมหลบไม่ได้ เข้าเร็ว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 อีกทีนึงเอออุ้ย มีฉากปิดเป็นไงเอาดาบมันมาใช้ด้วยโอ้โห สะใจสุดๆไปเลยครับ โอ้ แล้วดูลูกไฟที่ได้เด็เป็นสีส้มเลยครับคราวนี้เราก็จะได้รับแต้ม SP มาใช้ในการอัปเกรด skill แล้วนะครับอาจจะต้องดูนิดนึงว่าชอบหรือเปล่าครับท่าแรกที่ผมเอาเลยคือท่านี้เท่ดีระหว่างใช้เป็นอมตะด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีเหมือนกับฉากฟันดาบฟูตู้มท่านี้ใช้ SP เยอะนิดนึงนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นท่ากระโดดฟันนะครับผมก็แอนิเมชันรวดเร็วดีเป็นอมตะด้วยนะเวลาเราใช้ skill พวกนี้นะครับส่วนท่าต่อไปอันนี้คือเอาไว้อัปเกรดเนาะท่านี้ก็เท่ดีนะชาร์จโจมตีจากระยะไกลก็ dash ใส่ศัตรูเลยแบบนี้นะครับส่วนอีกท่าหนึ่งนะฮะเป็นท่าคำรามเพื่อจะทำให้ศัตรูมันหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งซึ่งผมคิดว่าบอสมันไม่น่าจะชะงักนะน่าจะเป็นพวกกีกี้ที่ชะงักมากกว่า และคราวนี้มาอัปเกรด Attribute กันครับ มี SP ตั้ง 51 หน่วยเนี่ย ก็แล้วแต่เราเลยจะเพิ่มอะไรนะฮะ อันนี้บวกลบได้จัดไปนะฮะ แล้วก็ damage เอาสักหน่อยครับ เริ่มรู้สึกสู้นานแล้วสักหน่อยสักหน่อย แล้วก็ mana เพิ่มสักหน่อยครับ จะได้ใช้พวก skill ได้เยอะๆเนาะ ส่วน stamina ผมว่ากำลังโอเคเลยนะ ประมาณ 120 ผมว่าโอเคนะ คือสู้ได้นานมากเลยเนาะ กว่าจะเหนื่อยอะ ส่วนอีกแถบหนึ่งคือซอสหรือว่าดาบนะครับ น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนดาบได้นะครับ แต่พอผมเล่นต่อไปอีกแป๊บหนึ่งเท่านั้นครับ เจอผลึกอยู่ครับ ตีโคตรยากเลยเพราะว่ามันไม่ล็อกเป้าให้ แต่พอตีเสร็จแล้วจะเห็นว่ามันมีดาบอีกอันหนึ่งขึ้นมาครับ แต่ว่า demo ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นเพลินๆครับ ใครสนใจก็จัดไปได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว